วันนี้นะคะเราจะมาอัปเดตสต็อกนะคะ Toyota Altis นั่นเองนะคะ มีทั้งโฉม Minor Change โฉม All New นะคะ เครื่อง 1.6 1.8 มีให้ครบคันเลยนะคะ บอกเลยว่าคลิปนี้คุ้มค่าคุ้มราคากับพี่ๆแน่นอนนะคะ ถ้าสนใจคันไหนเป็นพิเศษนะ อยากได้รายละเอียดเพิ่มเติมนะคะ ต้องแคปรูปนะคะ แล้วทักไลน์มาได้เลยเบอร์ลูกหมูทิ้งไว้ให้ด้านข้างแล้วนะคะ คลิปเต็มรายละเอียดเต็มอยากรู้คันไหนนะคะ แจ้งมาได้เลยในคอมเมนต์หรือสามารถโทรสอบถามลูกหมูได้เลยนะคะ เดี๋ยวส่งรายละเอียดเพิ่มเติมให้นะคะ เดี๋ยวเราไปชมคลิปเต็มกันได้เลยค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆทุกท่านเลยนะคะ กลับมาพบกับลูกหมูเพชรยนต์อีกเช่นเคยนะคะ เจ้าหน้าที่ฝ่ายขายของบริษัทเพชรยนต์รถมือสองนั่นเองนะคะ วันนี้นะลูกหมูจะมาอัปเดตสต็อกรถ Altis นะคะ ให้พี่ๆได้รับชมกันนะคะ ชอบสีไหนรุ่นไหนโฉมไหนนะคะ ดูคลิปนี้ให้จบเลยนะคะ รีวิวให้ดูนะคะ แบบคร่าวๆนะคะ เพราะว่าคลิปนี้เป็นคลิปอัปเดตสต็อกนั่นเองนะคะ ชอบคันไหนนะคะ สามารถ แคปเลขทะเบียนไว้แล้วทักหาลูกหมูได้เลยเบอร์ทิ้งไว้ให้ด้านข้างแล้วนะคะ พี่ๆสนใจคันไหนอยากได้รายละเอียดเพิ่มเติมนะคะ หรืออยากปรึกษาอาชีพที่ทำอยู่สามารถออกรถได้ไหม ทักหาลูกหมูได้เลยนะคะ จะโทรเบอร์ก็ได้หรือว่าเอาเบอร์นี้ add ไลน์มาได้เลยนะคะ อยู่ที่ด้านขวามือนะคะ 0930698581 นั่นเองนะคะ วันนี้ลูกหมูก็ประจำการอยู่ที่สาขา1นะคะ หรือสำนักงานใหญ่ของบริษัทเพชรยนต์รถมือ2นั่นเองนะคะ นี่คือคลัง Altis นะคะที่เยอะมากๆเลย มีรถให้เลือกมากกว่า 75 คันเลยนะคะ เฉพาะ Altis นะพี่ๆดูได้เลยนะคะ เรียงยาวแบบนี้เลยนะคะ มีทั้งโฉม Minor Change โฉม All New นะคะ แล้วก็มีตัวนี้เลยแนะนำมากๆเลยคันนี้เดี๋ยวเรามารีวิวให้ดูแบบละเอียดเลยนะคันนี้นะคะพี่ๆอ่ะเดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่คันแรกเลยนะคะ คันนี้เป็นสี navy blue นะคะ สวยๆงามๆเป็นเครื่อง 1.6G ค่ะพี่ไฟหน้านะคะ ได้เป็นฮาโลเจนแบบนี้นะคะ ตัวโครเมียมเนี่ยมีมาให้ 2 เส้นแบบนี้นะคะ สันเหลี่ยมตัวรถเงาคมสวยงาม คันนี้นะคะเป็นรถปี 2019 นะ 49,000 นะคะ ตัวนี้เป็นโฉม Minor Change เนาะภายในนะคะพี่ ภายในคันนี้นะก็จะได้เบาะหนังสีครีมแบบนี้เลยนะคะ ได้เบาะหนังสีครีมนะคะพวงมาลัยนะคะ multifunction นะ ได้จอเดิมโรงงานนะคะ แอร์หมุนใช้งานง่ายๆเนาะเกียร์ออโต้คันนี้ 499,000 นะ 49,000 บาทนะคะพี่ๆถ้าสนใจทักหาลูกหมูได้เลยนะคะ อยากชมคันไหนเป็นพิเศษคอมเมนต์ไว้ได้เลยนะคะ แล้วก็คันนี้นะคะเป็นรถเพิ่งเข้าใหม่เลยนะคะ กับตัว Toyota Altis 1.8 GR Sport รถปี 2019 คันนี้เลขไมล์เพียง 75,000 โล นะคะ ได้สีแดงเดี๋ยวมีสีดำอีกคันหนึ่งนะคะกำลังเข้ามาเนาะเดี๋ยวเอามาอัปเดตให้พี่ๆได้รับชมกันนะคะ คันนี้นะคะเป็นเครื่อง 1.8 GR Sport นะ รถปี 2019 นะคะพี่ๆไฟหน้านะจะได้เป็นไฟหน้าแบบโปรเจคเตอร์แบบนี้แล้วเรียบร้อย มีไฟตัดหมอกคู่ล่างให้ มีไฟ daytime ไฟเลี้ยวในตัวแล้วนะคะ ตัวโฉมเขาเนี่ยจะเป็นโฉม All New นะคะ แต่ว่าคันนี้ได้เป็นตัว GR Sport นะคะ รถปี 19 นั่นเองนะคะ คันนี้นะได้ แม็กนะคะ ปัดเงา two-tone แบบนี้เลย แม็กเดิมโรงงานนะคะ 5 รูแบบนี้นะคะ คันนี้เนี่ยได้ยางมิชลินด้วยนะคะ เป็นยางปีใหม่ด้วยนะคะ สวยงามครบคันเลยนะคะ สันเหลี่ยมตัวรถเงาคมค่ะพี่ สีสวยมากนะคะ ตัวกระจกเนี่ยเป็นสีดำตัดกับตัวรถมีไฟเลี้ยวให้แล้วในตัว กระจกเนี่ยเป็นปรับพับไฟฟ้าด้วยนะพี่ๆค่ะ เดี๋ยวเราไปชมภายในกันนะคะ คันนี้นะ ภายในคันนี้สวยงามมากพี่ๆค่ะ ดูโครงสร้างประตูกันก่อนได้เลยนะคะ เม็ดอาร์ตเรียงกันสวยๆงามๆแบบนี้ หัวน็อตไม่มีร่องรอยการขยับการชนใดๆเลยนะคะ สวยงามนะคันนี้นะคะ คันนี้ราคานะคะ 549,000 ฟรีดาวน์ได้ผ่อน 9,700 บาทนะคะ หัวน็อตไม่มีร่องรอยการขันการไขการขยับเลยนะคะ นี่ดูได้เลย นะคะ สวยงามแบบนี้เลยค่ะพี่การันตีโครงสร้างให้นะคะ ว่ารถที่เพชรยนต์เนี่ยไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำกลับสีเปลี่ยนเครื่องกอไม้แน่นอนนะคะ เปิดมานานมากกว่า 24 ปีแล้วเชื่อถือได้แน่นอนนะคะ คันนี้นะได้เบาะหนังนะคะ สีดำตัดแดงแบบนี้นะคะ เป็นทรงสปอร์ตเลย คันนี้เนี่ยความพิเศษของเขาก็คือมีจอ touch screen มาให้แล้วเรียบร้อยนะคะ สามารถเชื่อมต่อนะคะ โทรศัพท์นะคะบลูทูธได้หมดเลยทุกอย่างนะคะ USB นะคะ ไม่ว่าจะเป็น Android หรือ iPhone เชื่อมต่อได้หมดเลยนะ ได้ Air Auto นะคะพี่ๆ ได้เกียร์ออโต้นะคะ เบรกไฟฟ้าแล้วเรียบร้อย พวงมาลัยเนี่ยได้เป็น multifunction หุ้มหนัง 3 ก้านแบบนี้เลยนะคะ คันนี้เลขไมล์75,000นะคะ ด้านหลังคันนี้นะจะมีแอร์หลังให้ด้วยนะคะ มีแอร์หลังให้นะคะ ห้องโดยสารฝั่งด้านหลังเนี่ยก็กว้างขวางนั่งสบายเช่นเดียวกันค่ะพี่ ด้านท้ายของเรานะคะ มีสเกิร์ตมีสปอยเลอร์มาให้แล้วรอบคันนะคะพี่คันนี้นะ ไฟท้ายเดิมโรงงานของไทยโคยโตะเลยนะคะ ดูแต่งทรงมาสวยงามมากๆเลย คันนี้ฟรีดาวน์ผ่อน 9,700 นะคะ ยิ่งเป็นพนักงานประจำพี่ๆขาข้าราชการรัฐวิสาหกิจนะ บอกเลยว่า อนุมัติภายใน 1 วันนะคะ สวยงามนะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูคันสีขาวกันสักนิดหนึ่งนะคะ คันนี้นะคะเป็นตัวโฉม All New นะคะ เป็นตัวโฉม All New คันนี้ได้ไฟหน้าโปรเจคเตอร์แบบนี้มีไฟ daytime ให้ครบคันอยู่แล้วเนาะสำหรับตัว Altis นะคะ คันนี้ราคา 510,000 นะคะ รถปี 19 นะ ภายในของเขาเนี่ย จะได้เป็นเบาะสี two-tone นะคะ ถ้าเป็นตัวโฉม All New เนี่ยจะได้เป็นเบาะสี two-tone แบบนี้ นะคะ ได้จอเดิมโรงงานค่ะพี่ แต่ว่าไม่ใช่จอ Android นะ Air Auto นะคะ เกียร์ออโต้เบรกมือยังเป็นเบรกมือแบบดึงอยู่เนาะพวงมาลัย multifunction ค่ะพี่ด้านท้ายนะคะ เหมือนกันเลยมีแอร์หลังให้ นะคะ ด้านท้ายเนี่ยมีแอร์หลังให้เบาะนะคะ เป็นสีเดียวกับด้านหน้าเลยนะคะ คันนี้ 510,000 ถ้าพี่สนใจทักมาได้เลย นะครับผมนี่เลย สวยงามมากๆนะคะ ที่ตั้งอยู่นี้นะคะ เป็น Altis ทั้งหมดเลยนะ พี่ๆอยากชมคันไหนเพิ่มเติมสามารถคอมเมนต์ได้นะคะโฉมใหม่โฉมเก่ามีหมดนะคะ คันนี้ราคาดีมากๆ 399,000 รถปี 18 นะคะ เป็นตัว All New 1.6G นะคะ ทะเบียนนี้เลย ทะเบียนสวยมากๆนะคะ 9856 นะคะ คันนี้เนี่ยภายในนะคะ ถ้าเป็นตัวโฉม minor change นะคะ ภายในจะได้เป็นเบาะหนังสีครีมแบบนี้นะ ได้เป็นเบาะหนังสีครีมแบบนี้เลยนะคะ พี่ๆ คันนี้ 399,000 ราคาดีมากนะคะ ผ่อนอยู่ประมาณ 7,000 เท่านั้นเอง นะคะสำหรับตัว Altis นะคะ แจ้งก่อนตรงนี้เลยว่าพี่ๆค่ะ Altis ที่นี่ไม่ใช่เอารถแท็กซี่มาทำขายเป็นรถมือสองนะคะ ไม่ได้เอารถแท็กซี่มาทำขายเป็นรถมือสองสามารถตรวจเช็คหน้าเล่มได้เลยนะคะ เช็คหน้า 18 ได้เลย ไม่มีแน่นอนอ่ะคันนี้นะคะเป็นตัว 1.8 ES Sport รถปี 2017 คันนี้ 410,000 ค่ะพี่ ได้แม็กมาแล้วเรียบร้อยนะ มีดิสเบรกให้ด้วยครบคันเลยค่ะพี่ๆค่ะ ภายในคันนี้เนี่ยได้เป็นเบาะหนังสีดำมีจอ Android มาด้วยนะ คันนี้เจ้าของเดิมติดจอมาให้แล้วเรียบร้อยนะคะ ได้เบาะหนังสีดำแบบนี้เลย นะคะ จอ Android ค่ะพี่ Air Auto นะ เกียร์ออโต้พวงมาลัย multifunction คันนี้เลขไมล์110,000 โลนะคะสำหรับ Altis ถือว่าน้อยมาก เพราะปกติพี่สังเกตได้เลยนะคะ รถแท็กซี่เนี่ยเขาวิ่งกันเนี่ยไมล์800,000 900,000นะ แต่ช่วงล่างยังดีอยู่เลยนะคะ แต่รถที่เราบอกเลยว่าไม่มีนะคะ ไม่มีเอารถแท็กซี่มาทำแน่นอน การันตีให้เลย ถ้าพี่ๆท่านไหนสนใจนะคะ รีบทักรีบโทรหาลูกหมูได้เลยนะคะ วันนี้ก็อัปเดตประมาณนี้นะคะ เอาคันเด่นๆมาอัปเดตให้นะคะ อยากได้ Altis ไว้ใช้สักคันนะคะ รีบทักหาลูกหมูได้เลย บอกเลยว่าลูกหมูคัดคันที่สวยๆไว้ให้พี่ๆแน่นอนนะคะ คัดคันที่ดีที่สุดเบอร์1เบอร์2เบอร์3นะคะ คัดมาให้แล้วนะคะ อยากได้ Altis ไว้ใช้งานทักหาลูกหมูได้เลย วันนี้ลูกหมูขอตัวลาไปก่อนนะคะ ถ้าสนใจรีบทักรีบโทรมาได้เลย เครดิตดีนะคะ ได้ดอกเบี้ยพิเศษเริ่มต้นที่ 2.794 ปีไปเลยนะคะ ถ้าอยากได้ผ่อน 7 ปี เอาไปเลยพี่ดอกเบี้ยพิเศษ 4.79 ค่ะ โอ้โห ดอกเบี้ยก็ดีนะคะ รถก็คุณภาพดี ถ้าพี่ๆสนใจรีบทักรีบโทรหาลูกหมูได้เลย วันนี้ลูกหมูขอตัวลาไปก่อนนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ